บางแก้วนะครับบาสบอลนะฮะเขาถามว่า วีรกรรมสุดแสบของบาสบอลคืออะไร คืออะไรวะพี่บาสไม่ออก ขอนึกก่อนนะ
รู้ว่ากลอดที่ไปสั่ง
เป็นเด็กดีอ่ะไม่มีอ่ะ น้อยมากเลยอ่ะเออพอวันเด็กแล้วกันเนาะเป็นพรุ่งนี้นะครับวันเด็กนะครับมันเป็นวันที่มีความสุขมากๆนะฮะแค่เราตื่นมานะครับตอนเด็กๆนะฮะ เรารู้สึกว่าวันนี้เราจะได้ของขวัญอะไรไม่รู้ในทุกๆปีนะฮะก็ขอให้มีความสุขนะครับ เล่นให้สนุกแล้วกันเนาะเด็กๆเนาะไปดีกว่าพี่บาสสวัสดีครับ
แฟนอย่างเงี้ยหน้าตาแบบนี้ใช่เลยคนนี้ที่มองที่ฝันมาก็นานก็เพราะว่าเธอถูกใจ